Angel Report.
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ News Work Work กับดิฉันศิริวรรณ เนหนอม
ข้าเจ้า Nonlita Anuwongchareon เจ้า
ช่วงนี้สนับสนุนโดย
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตายองใยยองใยรสหมูสับกินแล้วปวดตับเพราะว่าหมูสับมันขึ้นหาเจ้า
น้ำยาล้างจานตาคันศาสตร์เราแทนที่คราบด้วยเชื้อราสะอาดไปจนถึงลำไส้
ครีมหน้าขาวแบบเกาหลีตาบังออนใช้ละดีดีใครหน้าขาวอย่างผีมาดีลืมครีมตาบังออนนะเจ้า
ครีมปลูกผมตาโนแฮยิ่งใช้ยิ่งโล้นไม่อยากเปลืองหวีต้องครีมปลูกผมตาโนแฮไปติดตามหัวข้อข่าวที่น่าสนใจกันเลยค่ะ
เจ้าข่าวแรกนะคะคุณเอ๋
ค่ะ
ทาโร่เจ้าเซเลบแมวชื่อดัง
ค่ะ
สาวแตกเจ้าหนีไปแอลสีลมซอยสี่พอเปิ้นยับได้ก็บอกว่าเป็นแมวหน้าเหมือนเจ้า
ค่ะมาดูกันข่าวที่2เลยนะคะแมวหนุ่มย่องขึ้นบ้านแมวสาวหวังปั้มทำเมียแวะกินปลาทูหมดตู้นอนอืดกลางบ้านค่ะ
เอาขนาดนั้นเลยนะเจ้าข่าวต่อไปเจ้าโหดขนาดแมวสาวเจ้าคว้าอีโต้จะไปเฉือนเจ้าโลกแมวหนุ่มแมวหนุ่มก็เลยหนีขึ้นไปบนต้นมะยมมาเดี๋ยว7
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันยังมาลงมาเลยเจ้าคุณเอ๋
ตอนนี้ลงมาหรือยังอะคะ
เดี๋ยวจบข่าวเอาไปดูกันเจ้า
ค่ะและข่าวสุดท้ายนะคะ แมวหนุ่มโดนมอมยารูดทรัพย์นะคะหลังพาแมวสาว4ตัวเข้าม่านรูดค่ะ
พักสักครู่เดี๋ยวปิ๊กมาพบกับช่วงต่อไปของรายการเจ้า
Angel Report.
Angel Report.
สวัสดีค่ะ It is time to learn English for Fun 8 นะคะ วันนี้จะมาเสนอสำนวนภาษาอังกฤษที่ว่า Love me, love my cat. Love me, love my cat. รักฉันก็จงรักแมวของฉันด้วย อีกครั้งนะคะ Love me, love my cat. Love me, love my cat. รักฉันก็จงรักแมวของฉันด้วย สวัสดีค่ะ
Angel Report.
เผือกกระจาย ดิฉันมัติกาชวีวัฒน์เผือกทุกเรื่องรู้ลึกรู้จริง ยกเว้นเรื่องของตัวเองค่ะ แชร์สนั่น นางเอกอยังปากแข็งไม่รับรักพระเอกมอ ชาวเน็ตยืนยันเห็นเดินจูงมือกันณตลาดโรงเกลือ โตโน่ยอมรับแล้วแอบคบกับนางเอกมอ ยืนยันสวยกว่าขาวกว่าเซ็กซี่กว่า ช่วงต่อไปเชิญพบกับคุณสีส้มแป๊ดค่ะ
Angelreport. สวัสดีค่ะ มาช่วงพยากรณ์อากาศกับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ดิฉัน สีส้มแป๊ด วันนี้เราจะไปพบกับสรรพสัตว์ทั้งหลายกันนะคะ พี่กบพี่กบคะ พี่กบอยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะ พี่กบพี่กบคะนี่ไงพี่กบพี่กบวันนี้ อากาศเป็นยังไงบ้างคะ โอ้ย ร้อน วันนี้ทำไมมันร้อนจังเลย อากาศเมืองไทยทำไมมันร้อนอย่างนี้เนี่ยน้ำก็ไม่มีกินเลย อาบน้ำน้ำในลำธารนะก็ไม่มีแห้งไปหมดเลยทำให้ชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อนกันเป็นแถวเลย ดูสิเนี่ยฝนฟ้าก็ไม่ตกเอ๊ะจะทำยังไงดีนะ นั่นอะไรพี่นกใช่ไหมพี่นกพี่นกจ๋าพี่นกลงมานี่ก่อนมานี่ก่อนลงมานี่ก่อน พี่นก วันนี้ทำไมอากาศมันร้อนจังเลยอยากรู้จังเลยอุณหภูมิมันเท่าไหร่กัน อุณหภูมิตอนนี้นะสูงสุดอยู่ที่150องศาต่ำสุด100องศารู้ไหมฉันจะแย่อยู่แล้วเนี่ยฉันร้อนร้อนโอ๊ยร้อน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 จังเลยร้อน